สมรภูมิ ไอ โอ สมรภูมิข้อมูลข่าวสารดุเดือดสุดๆคุณผู้ชมฮะเนื่องจากทางกัมพูชาปล่อย fake news มาเยอะมากในวันนี้นะครับแล้วทางด้านของกองทัพบกทางด้านของกองบัญชาการกองทัพไทยผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่นเลยครับกับชาวเน็ตไทยในการให้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าสิ่งที่กัมพูชาให้ข้อมูลมานั้น fake news หมดเลยนะครับแล้ว fake news ที่ว่านี้เนี่ยถึงขนาดมาจากบุคคลแม้กระทั่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาด้วยนั่นก็คือพลโทหญิงมาลีครับพลโทหญิงมาลีเนี่ยมีการกล่าวหาไทยตั้งแต่บอกว่าไทยจัดฉากเพื่อจะหาโอกาสในการลุกลามทางด้านของกัมพูชาหรือแม้กระทั่งมีการกล่าวหาว่าไทยเราใช้อาวุธเคมีด้วยซึ่งวันนี้ครับก็เลยทำให้ทางกองทัพบกโฆษกแต่ละท่านต้องออกมาแถลงข่าวชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับแล้วเป็นการบอกและยืนยันได้เลยว่า fake news ตั้งแต่ข่าวที่บอกขณะเดียวกันตัวโฆษกก็อาจจะ fake ด้วยซ้ำแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยว่าไทยเราเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดไม่มีการใช้อาวุธเคมีอย่างแน่นอนแล้วสื่อกัมพูชาที่มีการไปลงภาพเอาไว้พร้อมกับข้อมูลกล่าวหาประเทศไทยเนี่ยก็ดันไปเอาภาพของสหรัฐอเมริกามาอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆกองบัญชาการกองทัพไทยก็ใช้คำแรงกว่านี้มากคุณผู้ชมฮะเขาบอกเลยว่าทางด้านของเขมรเนี่ยลวงโลกครับแล้วขณะเดียวกันทางด้านของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้เล่ห์เพทุบายในการจะหลอกลวงประชาคมโลกเพื่อจะมาใส่ร้ายประเทศไทยเราสารพัดคำกล่าวอ้างสารพัดข้อกล่าวหาที่จะมาใส่ร้ายไทยครับก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับนั่นก็คือมีโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเนี่ยโพสต์ภาพของท่านแม่ทัพภาคที่สองในลักษณะท่านเนี่ยอยู่ในกรอบรูปแล้วก็มีการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษสามตัวก็คือ อาร์ ไอ พี หรือว่า Rest in Peace นั่นแหละนั่นก็คือฝั่งของกัมพูชามีความพยายามต้องการจะปล่อยข่าวว่าท่านแม่ทัพภาคที่สองของไทยเนี่ยเสียชีวิตปรากฏว่าวันนี้แน่นอนนะครับทางกองทัพบกออกมาชี้แจงรัวๆเลยครับ fake news เหมือนกัน ปั่นเหมือนกัน โดยทางกองทัพบกเนี่ยนอกจากจะออกมาชี้แจงแล้วยังมีคลิปของท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางด้วยยืนยันเลยว่าแม่ทัพเนี่ยอยู่สบายดีซึ่งณปัจจุบันนี้ท่านก็อยู่แนวหน้าเคียงบ่าเคียงไหล่อำนวยการยุทธกับทางทหารในแนวหน้านี่แหละเชื่อมือทหารไทยท่านปลอดภัยสบายดีฝากความคิดถึงของพี่น้องประชาชนและขอกำลังใจให้กับแม่ทัพและก็ทหารแนวหน้าด้วย